รายชื่อเมืองต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา 1. สาวัตถี เสด็จประทับจำพรรษามากที่สุดกว่า 25 พรรษา 2. กบิลพัส เจ้าชายสิทธัตถะประทับอยู่จนพระชนมายุ 29 พรรษา 3. ราชคฤห์ เมืองที่ตั้งมั่นของพระพุทธศาสนาแห่งแรก 4. เทวทหะ เมืองที่เจ้าชายสิทธัตถะประสูติ 5. สังกัสสะ เมืองที่เสด็จลงจากดาวดึงส์เทวโลกของพระพุทธเจ้า 6. เกสิริยาหรือเกสปุตตนิคม ทรงแสดงกาลามสูตรแก่ชาวกาลามโคตระ 7. เวสาลี สถานที่ประทับจำพรรษาสุดท้ายและปรงอายุสังขาร 8. ปาวา สถานที่เสวยพระกรยาหารครั้งสุดท้ายของพระพุทธองค์ 9. เมืองปัตนาหรือปาตลีบุตร ศูนย์กลางพระพุทธศาสนาสถานที่ทำตติยสังคายนา 10. พาราณสี เริ่มต้นประกาศศาสนาแสดงปฐมเทศนาแก่พระปัญจวัคคีย์ 11. ตำบลคยา แสดงอาทิตตปริยายสูตรโปรดชตินสามพี่น้องพร้อมบริวาร 12. นาลันทา ทรงแสดงพรหมชลสูตรประกาศทิฏฐิ 62 ศูนย์กลางการศึกษาแม้ในครั้งพุทธกาล 13. โกสัมพี เสด็จจำพรรษาในป่าปริไลยกะเหตุเบื่อหน่ายภิกษุทะเลาะกัน